สวัสดีครับ ผมนายสุภวัฒน์ชัยโชติเป็นครูที่ปรึกษา ห้องป.3/8 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง กล่าวคำว่า ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ในการที่ดูแลบุตรหลานของท่าน ในการเรียนออนไลน์นะครับ ในช่วงปิดภาคเรียนนั้น เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ทบทวนเนื้อหา ในการที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ นะครับ คณะคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รู้สึก เป็นห่วงเป็นใยนักเรียนทุกท่านนะครับ ในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ ก็ได้จัดทำเอกสาร นะครับในเรื่องของการเรียนออนไลน์นั้น จัดเตรียมไว้ให้ผู้ปกครองไปที่เรียบร้อยแล้ว และได้ดำเนินการแจกในวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ไปแล้วนั้นนะครับ ท่านผู้ปกครองไม่ต้องกังวลหรือเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับ ให้เด็กนักเรียนทำตาม นะครับ ระบบ DLTV แล้วก็ย้อนหลังดูก็ได้นะครับ ก็พยายามเก็บเอกสารให้ครบ นะครับ เดี๋ยวคุณครูทางสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะกำหนดนัดแนะส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับทางคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใย เด็กนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ ในโรคระบาดใหม่นี้นะครับ ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีก็คือโรคโควิด -19 นะครับได้แพร่ระบาดกันทั่วโลก ฉะนั้นทางคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็รู้สึกเป็นห่วงเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ และท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ ในการปฏิบัติตนตามสคบกำหนด นะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องมี แมสนะครับติดตัวแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ที่ ออกไปตามชุมชนต่างๆนั้น ก็ให้เตรียม2สิ่งนี้ไปด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเด็ก นักเรียนเองและตัวท่านเองนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั้น ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้าน เด็กนักเรียนในโซนของหมู่บ้านตะวันนาและหมู่บ้านอัญชลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รวบรวมข้อมูลแล้วนำรวบรวมมาสรุปผลนะครับ ผลตอบรับของท่านผู้ปกครองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ของแต่ละห้อง นะครับ แจ้งที่อยู่พิกัดต่างๆ ที่ท่านผู้ปกครองอยู่นะครับ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั้น ได้รวบรวมข้อมูล นะครับ แล้วก็จัดโซนพื้นที่ออกเยี่ยมบ้านในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ครับฝากท่านผู้ปกครอง นักเรียนทุกท่านนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ หรือว่าติดตามข้อมูลทางเพจสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หรือติดตามข้อมูลทางไลน์กลุ่มของห้องของครูประจำชั้นเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ปกครอง ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด นะครับ มีปัญหาขาดตกบกพร่องประการใด ให้ท่านผู้ปกครองแจ้งครูประจำชั้น ในเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะได้นำข้อมูลมาสรุป นะครับ ว่าท่านผู้ปกครอง ขาดเหลืออะไรบ้าง เราจะได้อำนวยความช่วยเหลือนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับกับผมนายสุวัฒน์ชัยโชตินะครับ ต้อง ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เป็นตัวแทนของคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็รู้สึก ยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอกาสหน้า พบกับคุณครูท่านใหม่นะครับ โอกาสนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ